สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องก๊อปปี้คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก๊อปปี้เอาปลาไปฝากน้องนัดกับชะนีป่าเนาะ ไปลุ้นไปชมกันว่าชะนีป่าสิอยู่บ้านอยู่บ่พี่น้อง
อยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่บ่
ทางโคตรเปื้อนพี่น้องเอ้ย
ย่าง
ย่างเอา รถขี่บ่ได้
หนทางบ่ได้เป็นตาขี่รถ อ้าว ลูกจี้ก็อยากนำหลัง
ไอ้พังได้ พังได้
อ้าว บ่แม่นสายพังข่อยนะบ่เฮ้ย ตวน
บ้า ขาดแล้ว อ่ะพี่น้อง ดูไปชมกัน แล้วป่องอย่าให้สั่นเลยเด้อ
สั่นๆ เช่นๆ หิวข้าวแฮง กล้องบ่เป็นกล้องเลย มันสิสั่นบุ๊บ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  ควบคุม
เพื่อนน้องนัดชะนีป่าบ่ได้ไกลจากเพื่อนบ่าวก๊อปปี้เพราะบ่ได้พี่น้อง ย่างหากันกะฮอด
ฮอดแล้วคันอยากย่าง ณ ทางหน้านะก็แม่นเลย ใกล้ๆ นี่นะ
ปี้สิเอาหมากกะทินเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปกินเพื่อนชะนีป่าเลย
กินกับแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง อย่างแซ่บอย่างนัว แกงแซ่บๆ ให้บ่าวก๊อปปี้กิน
เดี๋ยวชะนีป่าบ่อยู่เด้อพี่น้อง
อิหยัง
ยังเสียงกระ
เสียงนกฮ้อง จังน้อยปุกลูกกัดทงอันปลาคอ ตาย ปลาคอปลาซ่อน คืนนี้ฝนตกแฮงๆ แต่ปลาตอดปลาหลี เสียงวัว วันนี้หมู่เว้นผะแดดแจ่มท้องฟ้า เบิ่งเบิ่งท้องฟ้า งัวบ่าวก๊อปปี้ฮ้องเลย อยากกินหญ้าเด้มันน่ะ ไปเลี้ยงข่อยทอนนั่นน่ะ มื้อใดจะสิไปเลี้ยงบ่าวก๊อปปี้
มาลุ้นมาชมกันพี่น้องว่าเขาจะอยู่
ทางเขาทางใดทางเขา ไปเขาทางเฮือนหรือเขาทางหลังบ้าน
เห็นแต่บ่าวตายเลยพี่น้อง
หลายแม่นอีหลี ปีนหัวเขาบ่ ปีนหัวเขาบ่
ปีนบ้าทางเขา
มีทางเขาอยู่บ่ ก็เดี๋ยวสิบ่มี โอ้ย หมาใหญ่สิครบแล้วปุกลุก
ป่าเนาะ เปื้อนอันนี้
นี่แต่เสียงว่ากูมาเข้ามาเนาะ
ไม่นี่
โอ้ บ่าวก๊อปปี้มายังเหรอ
ว่าก็ปี
บายดีพี่น้อง
นี่นะ
ต่อตายนะ
ย่างปุ๊กลุก ทาง
ยังหิวทงอีก
เพราะฉะนี้ป่าไม่ใช่ผม
เพิ่นยังไปเอ็น ลงคลิป เพราะว่าไฟดับบ้านทำไฟดับเลยสัญญาณบ่มี
เอาปลามาให้ชะนีป่าเนาะ
นี่
โอ
ชะนีป่าไป้อยู่เพื่อนกำลังหนักเนาะอยู่แต่บ่าวตายเนาะพี่น้อง
กับ น้องสละ
มืดดีทางนี้
น้องสละ
โอ้ระวังพลาดเด้อ
เอาปลาให้บ่าวตายก็ได้บ่าวตายเพิ่นมา
อันมืด
โอ้ย
เบิ่งคลิปพี่น้องเฮ็ดคลิป
อุ้ย ขอบใจเด้อบอกก๊อปปี้
เอาเจ้าใช้เบ็ดมื้อนั้นได้อยู่ซะ
ได้อยู่ แต่มันกระโตกไปยัง
ถ้าขึ้นนี่ทางบ่ใหญ่ปานใด
อุ้ยนั่งกินมะขามแล้วกินนี่
บ่าวตายกินชมจะเข้าอะไรพี่น้องเอ้ย
บอกก๊อปปี้มาซะเพื่อ
กินสมแต่เจ้าแต่เสียวแท้
เยอะจะบ่าวตายพี่น้อง
น้องสลานี่คืองี้เห็นเนาะเธอคือผู้ใดพี่น้องเอ้ย
มาลุ้นมาชมพี่น้องสิขาย
เบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่ง
มาลุ้นมาชมกันพี่น้องว่า ขอโทษขออภัยหลายๆ พอจับกล้องกับมันอันนั้นนะพี่น้องป้าเท่า
โอ้กระซ้ำมันน้อยโพดเบิ่ง เอามีก็ได้
กบคังใส่กับกระปูเลยพวกนี้
แน่
เบิ่งพี่น้อง
นี่เต้นี่เต้นี่เต้
โอ้ ปลาบ่นะบ่ตาย
แม่
ปลาใหญ่พี่น้อง กับกบปีสิเอามากระถินมากินกับแกงหน่อไม้เลยมื้อนี้
นี่พี่น้อง บ่เต้นออกดอกเนาะ
คือสิบ่เต้นเนาะ
อ๋อโทษพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาดุก
บ่ทางเงียงไทยตาย <laughs> เงียงมันเกาะพี่น้องเลย
มันเสียบถุงยางพี่น้องเอ้ย
อ่ะปลาย่ามนี่หัวมันคือเป็นอันนี้ฮะวะ
โอ้ อันนั้น ปลาไปขังเมียนมันเต้นเลย
มันเต้นเนาะ
แม่
แบบแนวแข็งๆอาดไว้เนาะ
ได้บักกะลายพี่น้องเอ้ย อู้ ปลาดุกแล้วก็ปลาขอบอกก็ปีเอามาให้ขอบใจเด้อบอกก็ปีเอ้ย อ๋อ ปลาถึกยังเนี่ย
ถือ ต้อนพี่น้อง
โอ
ถือต้อน
้ มันเห็ดต้นเห็ดโต่ง ครั้งหนึ่งก่อนพี่น้อง
บุกครัวเฮือนชะนีป่ากับน้องนัดเนาะพี่น้อง
สิเอาใส่ใส่เนาะ เอาใส่ขู่เอาใส่ขู่
ยังวันบ่
ขึ้นต่อไป จากนาทีแหละ
หก
โอ้ย เราก็สิมาขังไว้พี่น้องเอ้ย
ขังปลาขอพี่น้อง ปลาดุกปลาขอปลาเค็งนำพี่น้อง ปลายังเขาเอิ้นอยู่ประเทศไทยปลาเค็งนี่ปลา
ปลาหมอ
ปลาหมอนะพี่น้อง
ปลาหมอปลาช่อน
ปลาหมอปลาช่อนแล้วก็ถ้าปลาดุกเขาเอิ้นปลาดุกคือเก่าเนาะ
แม่นปลาดุกกับเอิญปลาดุกคือกันพี่น้อง
<laughs>
บ่ตายก็บ่เคยไปกรุงเทพหรอกพี่น้องได้ยินเพิ่นเว้า ได้ยินเพิ่นเว้า
ก๊อปปี้นี่ไปอยู่ของก๊อปปี้บ่ค่อยรู้จักปานใด
โอ้ เอาก็สิค้างไว้นี่แหละ นี่ ถ้าบ่อัดเนี่ยถ้าบ่เต็งเนี่ยนี่บ่ได้เด้ ต้องติดไปแน่นอน เอาก็สิเอาอันนี้มาเต็งไว้กัน
ไฟดับแต่เมื่อคืนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นฝนตกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ฝนตกหนัก
ตกแห้งอีหลีเนาะเมื่อคืนนี่ป้าโธ่
ฝนตกแห้งเลย แบบคือสิแม่นว่ามีหม่องไฟช็อตไฟหัวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
ก็เลยดับไป ดับก็ดับแต่เมื่อคืนนี่ผมยังบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
มันอยู่บ้านบ่ตายกับไผมักดับอยู่บ่บ่ตาย
โอ้ยว่าแต่ฝนตก
ตกกลางคืนเฮาคือสิบ่ดับเพิ่งบัดนี้เฮาวะ จังได๋เนาะ
เฮิงคือกันบางทีก็แบบต้นไม้หักทับทางทับอันนั้น ก็ดับคือกัน
อืม ผู้ใหญ่จ้อยออกหน้าบ่ผู้ใหญ่จ้อยนะ
แม่นะพ่อใหญ่จอยไปเลี้ยงงัว
อืม
ที่แรกว่าบ่าวตายก็สิไปคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
บัด บ่มีผู้อยู่เฮือนก็เลยเผาเฮือนถา
อื ม
เพื่อนนอกสลาขึ้นมาแต่ คนลงจังหันคนลงว่ะ
อืม ตรงตารางเนาะ
าม
หลังจากที่ค้างปลาก็บ่ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่พี่น้องมาเจอกันก็กินอีกแล้วพี่น้อง มาเจอกันก็กินอีกแล้วพี่น้อง
เอามีดด้วยเนาะ
อ๋อสุดพี่น้องเลยกินมะขามอีกแล้วพี่น้อง
มากินสมแห้ง
มะขามมันก็หมักสมอพี่น้องเลย
มักสมอไผไปเอาบ่ตาย
นี่นะ
หมักสมอเอามาแต่นา
อืม ก็มักสมอนี่กินแล้วละหวานเนี่ยกินน้ำละหวาน
กินน้ำหวานแซ่บ
อืม <laughs> เยอะกันเลยกินแต่ฉกพี่น้องเลย
หอมปลาแดกห่อยๆอยู่
แจ่วกระสิบ ประมาณนี้เลยพี่น้องเลย
อืม
บ่ตายเป็นสดแล้วนะ มีโน่เพิ่นมีนำพี่น้องเลย
อื ม
เดี๋ยวเอาหมากกระทินห่อแล้วได้
สิ่งที่ขาดบ่ได้คือหมากกระถิน
กินครั้งแรกเอามากระทินห่อกับ วันไปซื้อนี่เลยพี่น้องเห็นบ่ แต่เก่าบ่ปีก็บ่ค่อยเห็นบ่ได้กินจักเทื่อดอก
สูตรบาตายเองพี่น้องเอ้ย
กินมาทินห่อ
ก๊อปปี้กินน้ำแซ่บกว่านี้นะ
พี่น้อง มากันใหญ่
ตอนกินผัดบ่แซ่บบ่
นั่นแหละแรดเลยพี่น้องเอ้ย
เขาสิบ่ใช้มีดเขาสิกัดเลย เอาคุยไปสิรถพี่น้องเอ้ย
กินเป็นตาแซ่บอีหลีน้ำลายแตกนำ
มือกล่องอย่างนั้นนะ
ตากล้องขึ้นน้ำลายพี่น้องเอ้ย
ยำโกโก้เป็นตาแซ่บขนาด
บักสมอนสิกรอบพี่น้องเอ้ย หยำกรอบๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต่างหยังกับมะละบ่าวเท้ารถพี่น้องเอ้ยหยำกรอบๆรถ
ไปกินน้ำโคตรหวานหนึ่ง
แน่กินน้ำแซ่บแซ่บ แต่ก่อนไปคุดจิหลอด ไปคุดจิหลอดขายแต่ยังน้อย กินแต่หมานี่แหละ
รถไฟมัน
รถไฟเนาะพี่น้องเนาะ
คือบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นรถ
บ่เคยเห็นรถเขามากว่าหยังเนาะไอ้ตา
บ้านเราบ่เคยมี
ก็มาผ่านทางนี้เด้
มีแต่รถจักรไปพี่น้อง
เขาเจ้าจอดในหัน นี่นะเขาเจ้าลงในหันนั่น บ่กปีบ่เคยเห็นจนว่าเลี้ยวมึงตาบ่กระพริบเลย <laughs> บ่เคยเห็นรถหรูหรามาบ่
บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย โอ้โหเจอพังแต่ว่าบ้านป่าพังไหนก็พี่น้อง
บ่าวตายบ่ได้คิดหยังหลายพี่น้องเอ้ยคันเห็นรถแบบนี้ คันไปนี่นี่แม่นค่าแน่นอน <laughs> มันทางบ้านเฮาไปได้แต่รถฟอร์ดพี่น้อง ฟอร์ดก็บ่เป็นฟอร์ดเรนเจอร์เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ฟอร์ดแทรกเตอร์
ตาม
คลิปนี้ขอสมมาพาควรไว้เท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องก๊อปปี้เด้อพี่น้องเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเนาะ
สบายดี
สบายดีสบายดี
พี่น้อง